จางทรง Raptor นะ
เป็นลายล่าสุดเป็นลาย Reaction
ที่ออกอาจะเป็นตัวตัวแปะเฉย roll bar Outlander แค่จับก็ติด
แอล อี ดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า
เอาสิ
อ๋อวันนี้มาพบกับเรานะครับ Ford Team Z ครับผม วันนี้มาพบกับผมเอแล้วก็
หม่อมครับ
หม่อมต้น
หม่อมต้นหม่อมต้น
โอเควันนี้เราอยู่ที่ไหนหม่อม
วันนี้เราอยู่ที่อ่า วี พี หนองแขม อันนี้เราแจ้งก่อนนะว่าตอนนี้เรามาทำงานอยู่ที่ วี พี หนองแขมแล้ว
ดูที่ป้ายได้เลย
อ่า
วี พี วี พี Group เพชรเกษมเจ็ดเจ็ด
วีพี Group ใช่ครับ
ครับผม
อ่า เป็นในเครือไทยรุ่งบริษัทใหญ่หน่อย บริษัทใหญ่ขึ้น
เราเลยเลือกที่นี่
ครับผม
โอเควันนี้เรามารีวิวรุ่น
อ่า ตัว XLT
ตัวนี้เป็นเกียร์เกียร์เกียร์อะไรหม่อม
ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ใช่
เกียร์ออโต้เก้าศูนย์สองเนาะราคาตอนนี้คันนี้สีขาว
ใช่ครับ เก้าแสนสองพันบาท ใช่
ไม่ค่อยเห็นบ่อย ขัดแล้วสวยนะสีขาว
สีขาวสวยนะจริงๆแล้วอ่ะ
แต่งแบบนี้ก็โอเคนะ
อันเนี้ยแต่งไว้เยอะบอกก่อน วันนี้รถตัวเนี้ยเราแต่งไว้เยอะ ก็คือเน้น
พื้นฐานปกติ
เรียบๆอ่า
เรียบๆสวยๆเพราะรถทรงสวยอยู่แล้ว
ใช่
อันดับแรกเลยก็คือมาที่สกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปแรดหรือสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองครับผม สีตัวรถตัดดำเงาครับ
ดำด้านดำด้าน
เออดำด้าน
ดำด้าน
เบอร์หน่อย
อ่า เบอร์เบอร์หน่อย
เฮ้ยสวยแล้วก็ด้านหน้ากระจังทรง
สวยสวย
Raptor นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุด
ตัวนี้เป็นไฟสีขาวนะ
ส่วน
ไฟเลือกได้สองสีมีสีส้มสีขาว
เลือกได้ สีส้มสีขาว
อ่าใช่
ส่วนด้านหน้ามอมนี่เราทำกับอะไรกับเขากันชน
ตัวนี้คือลูกค้าอยากให้ดูเป็นมีมิติมากขึ้น ก็คือทำสี
ทำสีเลยเนาะสีดำด้าน
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นทำสี
พ่นทับเลย
ใช่ครับ พ่นทับเป็นสีดำด้าน
โดยปกติแล้วก็จะมีสติกเกอร์
มีสติกเกอร์แล้วก็มีตัวครอบ
แล้วก็ตัวครอบที่เป็นพลาสติกแต่ตัวนี้ทำสี
ใช่ครับตัวครอบที่เป็นพลาสติก แต่ถ้าเป็นตัว
ทำสีก็
ถ้าทำสีมันจะดูเนียนๆกลืนๆกับรถใช่แต่ถ้าเป็นครอบอ่ะ
เนียนๆกับตัวรถหน่อย
มันจะใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย
โอเค
อ่า มันจะดูนูนๆขึ้นมาหน่อย
ปกติตัวรถคันนี้คันนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรเยอะไฟหน้าก็เป็นโคมเดิมปกติไม่ได้ติดมาแต่ง
ใช่ครับ ใช่ครับไฟหน้าเป็นโคมเดิมปกติ
ส่วนด้านล่างไฟตัดหมอกก็มีให้
ไฟตัดหมอก ใช้ได้ปกติ
โอเค
อ่า
เอ็กซ์ แอล ที
ดูด้านข้างครับด้านข้าง
ด้านข้าง ด้านข้างที่เห็นก็ซุ้มล้อหกนิ้วตามสเปคเลยแล้วก็ครอบไฟหน้าแถมให้อีกหน่อยหนึ่งย้อนมาหน่อยหนึ่งเป็นครอบไฟหน้า
ใช่ อ่า ใช่
ส่วนล้อกับยางมอม
แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับ
ตัวนี้ ลาย
จะเป็นของ Oasis
ลายล่าสุด
เป็นลายล่าสุด เป็นลาย Reaction
ที่ออกมาอ่า
ใช่ เป็นลาย Reaction
ส่วนยางอ่ะ
ยางเป็นยางฮันคุก
เอ ทีสอง
เอทีสองใช่
ซีรีส์ตัวนี้เท่าไหร่
ซีรีส์สองหกห้าหกสิบขอบสิบแปด
สิบแปดเนาะ
อ่าใช่ครับ เป็นขอบสิบแปด
สิบแปดใส่แล้วพอดีสวย
ครับ
วิสีขาว
ก็คือจะดูเต็มซุ้ม อืม
สีขาวนี่สวยว่ะ
สีขาวสวย
แก้มข้างอ่ะมี เบารอง
มีแก้มข้างเคลือบมาให้ เอ้ยครอบ
อืม ครอบ
เป็นครอบ เป็นครอบดำมาให้
เอ๊ะวันนี้เราเป็นอะไรกัน พูดผิดผิดถูกถูกที่ใหม่ใช่ไหมตื่นเต้น
เบอร์เบอร์ ที่ใหม่ตื่นเต้น
สาวเยอะดิ
เพียบ
<laughs> ด้านข้างก็นะครับเบ้ารองมือจับเนาะ
อ่า ครับผม
แล้วก็ตัวนี้เราหลังคาจะเป็นตัวตัวแปะเฉยนะครับไม่ได้เจาะตัวถังรถเนาะ
ถามว่าใช้งานได้จริงไหมก็
ใช้ได้ลองโหนดิ โหนเลยเออขึ้น
ร้อยกว่าโลได้อยู่นะ
นั่นแหละดึงด้วยดึงอีกหน่อย
ใช้ได้ใช้ได้ครับ ใช้งานได้จริง
น่าเห็นไหมโอเคได้อยู่
อ่า ได้อยู่
ซื้อแหลกมาเพิ่มใส่ของได้เพิ่มครับ
ครับผม
ด้านข้างข้างหลังก็ครอบฝาถัง roll bar Outlander ตัวมีไฟเบรกนะ
ตัวมีไฟเบรก
ทรงเนี้ย
ขายาวอ่า
ขายาวนิยม
ครับ
ทรงจะสวย มีไฟเบรกให้ด้วย
ใช่ ส่วนสติกเกอร์ก็คือตัวนี้จะดูเรียบๆหน่อย เพราะสติกเกอร์จะมีแค่ลายสาดมาข้างหลัง คำว่า Ranger กับ Ford Performance
Ford Performance เข้ากับนี่เลยสีแดงสวย
อ่า สีแดงเข้ากัน สวย มาดูที่ด้านหลัง ด้านหลังที่เปลี่ยนเพิ่มมาไฟ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่
ไฟ แน่
อ่า จะเป็นไฟตัว
ติดเลย แค่จับก็ติด
แอล อี ดี ไม่มีคนเหยียบเบรก
<laughs>
ไฟเป็นไฟ แอล อี ดีโคมดำใช่ครับ
โคมสโมก สวยสวย
อ่า สวย
เบารองท้ายดาบ
เบ้ารองท้ายดาบมีมาให้
มีท้ายดาบกับท้ายปกติเนาะ ตัวนี้มีไฟทับทิมให้หน่อยหนึ่ง กันชนท้ายทรง นิยม
ทรงนิยม
Outlander
ใช่มีแขนอ้อมด้านข้าง
พร้อมห่วง
อ่า มีห่วงแดงมาให้
แขนอ้อมก็กันอุบัติเหตุการรอยขีดข่วนได้อยู่นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะ
ตัว XLT มีเซ็นเซอร์ถอย
มีเซ็นเซอร์ถอยก็ย้ายมาให้ที่เดิม
อ่าเซ็นเซอร์ถอยย้ายมาให้ ใช้งานได้ปกติ เซ็นเซอร์ถอยใช้งานได้ปกติเลย
อืม
คร่าวๆคันนี้ต้องบอกก่อนว่า แต่งทรงพื้นฐาน
สวยเรียบ
อ่า สวยเรียบ
สวยนะ
ใช่
ดูแล้วมีเสน่ห์สีขาว
พอใส่แม็กขอบสิบแปดอะแม็กขอบเดิมมันสิบเจ็ดใช่ไหมพอใส่สิบแปดปุ๊บจะดูเต็มเต็มซุ้มขึ้น
สิบเจ็ดครับ สีขาวเราก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะเราก็ไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยด้วยสีขาว
ปกติเป็นสีแดง
ดำแดง
ดำแดง
อ่าเทาดำก็มาบ้างนิดๆหน่อยๆ
ใช่
แต่สีขาวพอเห็นตัวจริงแล้วเฮ้ยแบบนี้สวย ก็ให้เป็นทางเลือกกับลูกค้านะครับ XLT
XLT จริงๆมีหลายสี น้ำเงินก็มีนะ
หลายสี น้ำเงินน้ำเงินแบบไหนแบบนี้นี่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 
ใช่นี่มีสีน้ำเงิน
น้ำเงิน Lightning Blue
มีสีน้ำเงิน มีสีเทาดำ สีเทาดำก็มีอ่า
เทาดำนี่คันนี้ไง ส่วนสีดำสีแดงก็พื้นๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ สต็อกรถ
พักหลังมาโดนสีแดงเยอะไงสต็อกรถนี่ดูเลยครับ
ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ สต็อกรถที่นี่ค่อนข้างเยอะ
เยอะ
ใหญ่ด้วย
ที่เห็นไม่มีนะรุ่นไหนยังไม่มีนี่คือกำลังจะลงนะ
ใช่
สั่งแล้ว ครับผม ที่นี่
คือตอนนี้รถ ครอบคลุม
ครอบคลุม
มีทุกรุ่นสั่งได้
สั่งได้ครับผมสำหรับที่นี่
ใช่
ยอดขายเยอะ
ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้
อืมลืมอะไรเปล่า
ลืมอะไรอ่ะ
ให้เขาติดตามเพจทีมเราหน่อย
บอกให้หน่อยสิ
โอเคครับก็เดี๋ยวฝากท่านผู้ชมนะครับติดตาม Ford Team Z เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
มีอะไรบ้างนะ
ก็
เฟซมี YouTube
มี มี YouTube มี Facebook
อ่าแอดด้านล่างเลย
มีไลน์แอด อ่าใช่
ไลน์แอดโอเคครับ
ครบครับ
ไม่ค่อยได้รีวิวไงเขิน
ก็ วันนี้ฝากไว้แค่นี้
ครับผม
แล้วรอติดตามชมคลิปหน้าๆต่อๆไปด้วย
นี่เดี๋ยว คลิปหน้ามีสาวมารีวิวน่ารัก
มีคนใหม่มา
สเปคคุณบอกเลยบอกได้เลยให้รอท่านผู้ชมติดตามเลย
ครับ ฉีก
คลิปหน้ารอกัน
ฉีกซะแล้วอ่ะ
สเปคคุณแน่นอน
อ่า โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาติดตามโอเคไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ